สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอแนะนำพื้นฐานการใช้งานกล้องจุลทรรศน์นะครับ กล้องจุลทรรศน์ถือเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มีความสำคัญมากต่อห้องปฏิบัติการนะครับ กล้องจุลทรรศน์ จะช่วยให้เราสามารถมองเห็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กได้ เช่นพวกแบคทีเรีย โปรโตซัว รา และยังทำให้เรามองเห็นโครงสร้างภายในเซลล์ของร่างกายของมนุษย์ได้นะครับ จะช่วยในการวินิจฉัยและรักษาโรคต่างๆ ได้นะครับ กล้องจุลทรรศน์แบ่งออกเป็น 2 ชนิดตามแหล่งกำเนิดแสง คือกล้องจุลทรรศน์ที่ใช้แสงและกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนนะครับ ซึ่งกล้องจุลทรรศน์ที่ใช้แสงก็แบ่งออกย่อยได้เป็นอีก 2 ชนิด คือกล้องจุลทรรศน์อย่างง่าย หรือแว่นขยายนะครับ โดยจะมีเลนส์เพียงอันเดียวที่ใช้ในการขยายภาพ และจะทำให้ได้ภาพเสมือนนะครับ ส่วนอีกชนิดคือกล้องจุลทรรศน์ เชิงซ้อนนะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยเลนส์ที่ใช้ในการขยายภาพ 2 ชุด คือเลนส์ใกล้วัตถุและเลนส์ใกล้ตา ปกติที่ใช้งานในห้องปฏิบัติการโดยทั่วไปจะเป็น Bright Field Microscope นะครับ เหมือนกับตัวนี้นะครับ
ส่วนประกอบต่างๆ ของกล้องจุลทรรศน์ชนิด Bright Field Microscope เลนส์ใกล้ตา Ocular Lens หรือ Eyepiece Lens ทำหน้าที่ขยายภาพที่ได้จากเลนส์ใกล้วัตถุให้มีขนาดใหญ่ขึ้น ลำกล้อง Body เป็นส่วนที่เชื่อมระหว่างเลนส์ใกล้ตาและเลนส์ใกล้วัตถุ ทำหน้าที่ป้องกันการรบกวนจากแสงภายนอก แขน Arm เป็นส่วนยึดลำกล้องและฐานไว้ด้วยกัน ใช้จับเวลาเคลื่อนย้ายกล้องจุลทรรศน์ จานหมุน Revolving Nosepiece ใช้หมุนเมื่อต้องการเปลี่ยนขยายของเลนส์ใกล้วัตถุ เลนส์ใกล้วัตถุ Objective Lens เป็นเลนส์ขยายภาพที่อยู่ใกล้วัตถุ กล้องแต่ละอันจะมี 3 เลนส์คือ เลนส์ใกล้วัตถุกำลังขยายต่ำ Lower Power กำลังขยาย 4 เท่าและ 10 เท่า เลนส์ใกล้วัตถุกำลังขยายสูง High Power 40 เท่า เลนส์ใกล้วัตถุแบบ Oil Immersion ขนาด 100 เท่า แท่นวางวัตถุ Specimen Stage เป็นแท่นสำหรับวางสไลด์ที่ต้องการศึกษา ที่หนีบสไลด์ Stage Clip บนแท่นวางจะมีตัวหนีบหนึ่งคู่ใช้สำหรับหนีบสไลด์ ปุ่มปรับภาพหยาบ Coarse Adjustment เป็นปุ่มขนาดใหญ่ใช้สำหรับปรับหาระยะภาพ ปุ่มปรับภาพละเอียด Fine Adjustment เป็นปุ่มขนาดเล็กทำหน้าที่ในการปรับภาพให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เลนส์รวมแสง คอนเดนเซอร์ จะอยู่ด้านใต้ของแท่นวางวัตถุ ทำหน้าที่รวมแสงให้เข้มขึ้นเพื่อส่งไปยังวัตถุที่ต้องการศึกษา ไอริสไดอะแฟรม อยู่ใต้เลนส์รวมแสง ทำหน้าที่ปรับปริมาณแสงให้เข้าสู่เลนส์ให้ได้ปริมาณที่ต้องการ หลอดไฟ ไลท์ ทำหน้าที่เป็นแหล่งกำเนิดแสง เบส ฐาน ใช้สำหรับเคลื่อนย้ายเวลาที่จะเคลื่อนย้ายกล้องไปเก็บ และเป็นแหล่งที่รวมน้ำหนักทั้งหมดของกล้องจุลทรรศน์
การจับกล้องและเคลื่อนย้ายกล้องต้องใช้มือหนึ่งจับที่แขนและมืออีกข้างรองที่ฐานของกล้อง ตั้งกล้องให้ตรง เปิดไฟเพื่อให้แสงผ่านเข้าลำกล้องได้เต็มที่ หมุนเลนส์ใกล้วัตถุให้เลนส์ที่มีกำลังขยายต่ำสุดอยู่ในแนวของลำกล้อง นำสไลด์ที่จะศึกษามาวางบนแท่นวางวัตถุโดยปรับให้อยู่ในกลางบริเวณที่แสงผ่าน ค่อยๆ หมุนปุ่มปรับภาพหยาบให้กล้องเลื่อนขึ้นช้าๆ เพื่อหาระยะภาพ แต่ต้องระวังไม่ให้เลนส์ใกล้วัตถุกระทบกับตัวอย่าง เพราะจะทำให้เลนส์แตกได้ ปรับภาพให้ชัดขึ้นด้วยปุ่มปรับภาพละเอียด ถ้าวัตถุที่ศึกษาไม่อยู่ตรงกลางให้เลื่อนสไลด์ให้มาอยู่ตรงกลาง ถ้าต้องการขยายภาพให้ใหญ่ขึ้นให้หมุนเลนส์ใกล้วัตถุที่มีกำลังขยายสูงขึ้น จากนั้นปรับภาพให้ชัดเจนด้วยปุ่มปรับภาพละเอียดเท่านั้น ห้ามปรับภาพด้วยปุ่มปรับภาพหยาบเพราะจะทำให้ระยะของภาพและจุดโฟกัสของภาพเปลี่ยนไป บันทึกกำลังขยายโดยหาได้จากผลคูณของกำลังขยายของเลนส์ใกล้วัตถุกับกำลังขยายของเลนส์ใกล้ตา